สวัสดีครับ วันนี้ พบกันอีกแล้วครับ วันนี้พามาดู ไม้ชองราครับ ขนาด ทำไม้เท้านะครับ วันนี้ชุดสวยๆเลยครับ ครับสดๆร้อนๆนะครับ ยิ่งลึก ยิ่งไกล ยิ่งสูง ยิ่งหายากยิ่งขลังครับ ชุดนี้ไปเอามาจากยอดเขานะครับ ไม้ชองรานะครับ สำหรับท่านใดอยากได้เอาไปบูชานะครับ แล้วแต่ความเชื่อนะครับ ความชอบนะครับ แต่ก็มีตำนานเล่าขานกันอยู่นะครับ และเป็นเรื่องจริงที่ว่าเกจินะครับ สมัยก่อนใช้ธุดงค์นะครับ ในการเอาไว้ ป้องกันนะครับสายเวทมนต์ดำนะครับ สิ่งที่มองไม่เห็นนะครับ ลมเพลมพัดนะครับ ตามอากาศ และเป็นยาแก้ยาเบื่อยาสั่งยาเมานะครับ นี่ครับชิ้นที่หนึ่งนะครับ นี่คือชิ้นแรกครับ ขนาดทำไม้เท้านะครับ ความยาวเดี๋ยววัดให้ดูนะครับ ความยาว ท่อนแรกนะครับ ท่อนที่หนึ่งนะครับ ตัวนี้มี ครับตุ่มตรงนี้นะครับ ข้อต่อสวยครับ ตัวนี้ ความพิเศษตรงนี้นะครับ ลายครับ ดูลาย ลายสวยครับ เป็นปล้องๆนะครับ ขนาดหนึ่งข้อนิ้วห่างหนึ่งข้อนิ้วนะครับ ท่อนแรกครับ ความยาว110 ถึง 101นะครับ110 ถึง 111นะครับ ความยาวท่อนแรกนะครับ ท่อนที่หนึ่งนะครับ เป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์นะครับ มี ความศักดิ์สิทธิ์มีเดชในตัวนะครับ ขนาดผมเดินป่าลึกคนเดียวนะครับ ผมก็ยังพกติดตัวนะครับ ไม้ชองราครับ มีเดชในตัวนะครับ มีเดชในตัว เชื่อว่าไม่ต้องเสกก็มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ มาดู ชิ้นที่สองครับ ชิ้นที่สองตัวนี้สวยงามไม่แพ้กันนะครับ ตัวนี้จะโค้งตรงนี้นิดหน่อยครับ โค้งมาตรงนี้นะครับ มีตำหนิรอยแตกนิดเดียวนะครับ แตกตอนที่ตัดหล่นจากหน้าผาบนยอดเขานะครับ ชุดนี้อยู่บนหน้าผาบนยอดเขานะครับ ฟาร์มไปเอามา จะยากลำบากพอสมควรนะครับ ไม่ใช่ไม้ชองราที่เพาะขึ้นเองหรือชำนะครับ หรือเอาบริเวณป่าแถวบ้านนะครับ ตัวนี้ต้องไปเอาที่ยอดเขานะครับ เดินทางลงจากฝั่งไทยลงไปฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน 4-5 กิโลนะครับ และเดินทางไปกลับอีก เรา เดินทางลงไปลาดชันนะครับ ขากลับเราจะขึ้นเนินนะครับ ขึ้นเนินสูงกลับขึ้นมาฝั่งไทยนะครับ ถ้าความลำบากก็ไม่ต้องบรรยายครับ เหนื่อยพอสมควร ครับ ลายจะห่างกว่าท่อนแรกนิดหนึ่งนะครับ เป็นปล้องๆนะครับ เป็นไม้ ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ดูความยาวนะครับ ความยาวท่อนที่สองครับ เดี๋ยววัดให้ดูครับ เท่ากันครับ110ถึง112ครับท่อนที่2 110ถึง112ครับประมาณครับ ไม้จะมีลักษณะโค้งนิดหนึ่งนะครับผมจะดึงปลายมาหา ลงมาหาที่หางเลยนะครับ ท่อนที่2มาดูท่อนที่3นะครับท่อนที่3นี่ครับลายจะเยอะกว่าท่อน1ท่อน2ครับลายจะถี่กว่าครับ ครับลายจากหางถึงปลายเลยครับท่อนที่3ครับ จะโค้งนิดหน่อยครับนี่ครับจะโค้งลักษณะนี้นะครับสำหรับท่อนที่3ขนาด ความใหญ่นะครับเท่ากับกำมือทุกท่อนนะครับ ขนาดเหมาะแก่การทำไม้เท้านะครับ จะตัดเอามายาวกว่านี้ก็ ลำบากครับขนย้ายลำบาก ส่วนท่านใดอยากได้แบบสั้นๆนะครับผมก็จะตัดให้นะครับ เดี๋ยวมาดูความยาวท่อนที่3นะครับ ท่อนที่3ตัวนี้จะยาวกว่าเพื่อนนะครับท่อนนี้ประมาณ118ถึง119นะครับ118ถึง119นะครับ ครับ118ถึง119นะครับ ราคา นะครับใครที่ชอบก็ทักแชทมาครับ หรือไป เพิ่มเบอร์โทรนะครับไปทางไลน์ได้นะครับ ID ไลน์ใช้เบอร์โทรครับเดี๋ยว ใครต้องการก็ทักมาได้นะครับ รับประกันไม้ชองระอาแท้จากป่าลึกเลยนะครับ ส่วนชุดคู่นะครับท่อนสั้นท่านใดที่จะเอาไว้บูชาหรือเอาไว้เป็นยาครับ ไว้แก้ยาเบื่อยาเมายาสั่งหรือปนแก้ไข้นะครับนี่ครับ ขายเป็นคู่นะครับ ครับ2ท่อนนะครับ2ท่อน350รวมส่งครับ นี่ครับ ตัวนี้จะยาว36ครับท่อนยาว36นะครับ ท่อนสั้นก็14ครับ36กับ14นะครับ350รวมส่ง ชุดที่2 350รวมส่งเหมือนกันนะครับ มาดูความยาวครับ ความยาวท่อนสั้นนะครับ17ครับ17ท่อนยาว17ครับ17กว่า นะครับ16โอ้27นะครับท่อนยาวนี้27ชุดคู่นะครับ350รวมส่งนะครับนี่ ชุดคู่ที่1ชุดคู่ที่2ครับชุดละ350รวมส่งครับ สำหรับท่อนยาวค่าส่งจะแพงหน่อยนะครับผมเคยส่งมาแล้วครับ ค่าส่งจะแพงเอาเรื่องนะครับ ลองทักมาคุยกันดูนะครับ รับประกันนะครับไม้ชองระอาแท้นะครับลายสวยนะครับ นี่ครับ เป็นไม้ที่มีความศักดิ์สิทธิ์มีเดชในตัวนะครับ กันคุณไสยมนต์ดำลมเพลลมพัดนะครับพกไว้บูชาหรือแขวนไว้ ในบ้านนะครับ ป้องกันสิ่งชั่วร้ายหรือพกเดินทางนะครับ ผมก็พกเดินทางประจำนะครับ เวลาเข้าป่าหรือคนเดียวนะครับ ผมจะใช้คู่เบี้ยแก้นะครับ เป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่ต้องปลุกเสกครับ มีฤทธิ์มีเดชในตัวนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อมาเลยนะครับ สอบถามได้นะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ไม้ชองระอา
ค่ะ
บาย